สวัสดีค่ะ หนูเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว น้องแพน นั่งยิ้ม หัวเราะทั้งรายการ จน หนุ่ม กรรชัยต้องถาม สลดบ้างมั้ย รายการโหนกระแสทางช่อง สาม ที่มีหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เป็นผู้ดำเนินรายการ ได้เจาะลึกประเด็นร้อน เหยียดคนอีสานคลับเฮาส์ toxic โดยได้เชิญน้องแพน ดาวติ๊กต็อก มาร่วมพูดคุย พร้อมด้วยตัวแทนของชาวอีสาน คือลาล่าอาสยาม และทนายแดง นายคุ้มพงษ์ภูมิภูเขียว จากกลุ่มคนอีสานบ่ทน ซึ่งในรายการได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันอย่างดุเดือด ช่วงท้ายหนุ่มกรรชัยสุดทน เอ่ยถามน้องแพนตรงๆ จากใจกลางรายการ ซึ่งช่วงต้นรายการหนุ่มกรรชัยเผยว่า เรื่องนี้สร้างความไม่สบายใจหลายคน ตอนนี้มีการพูดไปถึงขั้นที่ว่าข้อกฎหมายไม่สามารถเอาผิดคนกลุ่มนี้ได้ แต่อีกมุมมองว่ากฎหมายแตะไม่ได้ แต่เท้าแตะได้ อีกทั้งตอนนี้ทางสังคมออนไลน์สามารถตามจนเจอว่าตัวการคือใคร โดยหนุ่มกรรชัยได้เปิดคลิปที่แม่ร้องไห้ ร่ายคำขอโทษสังคม ที่ลูกวิจารณ์คนอีสาน เหยียดชาติพันธุ์ ยอมรับว่าลูกตัวเองดื้อไม่ฟังใคร พอจบคลิปได้ถามน้องแพนว่ารู้สึกยังไงบ้าง ก่อนที่น้องแพนจะตอบด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม รู้สึกว่าอยากให้แม่ฟังก่อน เพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องโทรศัพท์ไปหาแม่แต่แม่ตัดสายไม่ยอมฟัง จนป้าต้องคุยให้ นอกจากนี้ยังมีช่วงไฮไลท์สำคัญ ช่วงท้ายๆ เมื่อหนุ่มกรรชัยได้ถามน้องแพนกลางรายการ จากใจถามจริงๆ เอาจริงๆ ตั้งแต่เรานั่งสัมภาษณ์กันมา รู้สึกสลดมั่งไหม ทำไมยังหัวเราะอยู่เลย แววตายังรู้สึกชิล น้องแพนตอบว่า ก็สลดก็รู้สึกผิด แต่หนูเป็นคนงี้อยู่แล้ว หนูเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว จนหนุ่มกรรชัยต้องบอกว่าเรื่องแบบนี้น้องต้องเรียนชาติพันธุ์รากเหง้าของตัวเอง ใครมาด่ารากเหง้าเราถึงจะเป็นเพื่อนในห้องเดียวกัน เราต้องอธิบายให้ฟัง เราอย่าสนับสนุน อย่าให้ใครมาด่า น้องไม่ควรอยู่ในห้องในกลุ่มนั้นเลยด้วยซ้ำ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณค่ะ